สำหรับใครที่กำลังมองหาปลั๊กรุ่นพิเศษนั่นก็คือปลั๊กที่เป็นแบบ brick ยาวนั่นก็คือตัวของ GLINK ตัวนี้ จี พี ดี ยู ขีด หนึ่งศูนย์ เค ใครสนใจรุ่นนี้มีตัวมอนิเตอร์ระหว่างตัวแรงดันไฟฟ้าและก็กระแสที่ใช้งาน ตัวนี้ได้รับมาตรฐานมกสองสี่สามสองขีดสองห้าห้า มาด้วย สาม ขากลมรองรับไฟได้สูงสุด สองพันสามร้อย วัตต์ มาพร้อมกับตัวป้องกัน overload และก็มีสวิตช์เปิดปิดตัวนี้มีให้เสียบหลากหลายช่องเลยทีเดียว เราสั่งในส่วนของตัว หก ช่องมา มีตัวตัดไฟอัตโนมัติ แล้วก็ตัว rig ของเขามีความแข็งแรงมากทดสอบการใช้งานจะได้เห็นเลยในส่วนของแรงดันไฟฟ้าว่าตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรานำมาเสียบกินไฟเท่าไหร่เพื่อนๆใครสนใจรุ่นนี้กดได้เลยที่ตะกร้าทางด้านซ้ายราคาดีมากๆส่งฟรีไปถึงบ้านเพื่อนๆเลย